อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่สองมีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ขณะนี้ก็เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับหรือสามทุ่มสี่สิบเก้านะครับก็ ถอนต้นไม้ ยังยังไม่หมดนะยังไม่หมดมีอีก เดี๋ยวกี่เจ้าหนึ่งสองสามเหลืออีกหกเจ้านะครับคือที่มันเต็มแล้วก็แพ็คมากกว่านี้คงจะไม่ไหวนะครับก็ ก็จะเรียนท่านลูกค้าว่าเอ่อก็จะทยอยส่งนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งเข้ามากันมากมากมากพอสมควรแล้วก็เนี่ยครับของคุณน้องนะครับนี่กระถางไปทั้งกระถางก็สองต้นนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้นะครับของคุณน้องแล้วก็ ของบางเฮดนะครับบางตอเฮดนะครับบางเหตุบางเหตุนี่ แล้วของบางเหตุนะครับอยู่นี่นะครับแล้วก็มีอันไหนอีก แล้วก็ของคุณรัตนาพรดาลัสนะครับ เอ่อสิบสองต้นพันสามชุดนะครับก็ เดินทางพรุ่งนี้แล้ว แล้วก็ของพี่เออของคุณพี่ สัสิธรนะครับก็ก็นี่ครับต้นใหญ่นะครับแล้วก็ มีของใครกันเนี่ยเนี่ยครับกูก็หลายเจ้าครับเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยนี่ก็เหมือนกันนี่ อันนี้ของคุณสมจิตนะครับสมจิตสมใจเออของคุณสมใจนะครับสิบแปดต้นพัน ของคุณประเสริฐนะครับนี่ก็ขวดใหญ่ๆครับเนี่ยครับไซส์กระถางหกนิ้วเนี่ยถอนออกมามันไม่ใช่ต้นเล็กนะนี่ต้นใหญ่นี่มันก็จะมีต้นย่อมลงมาที่ปนไปบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้เหมาเนาะมันก็จะมีแบบผมก็คัดคัดคัดสีให้มันแบบคะคะกันไปนะครับก็จะมีทุกสีแล้วก็อันนี้ของคุณ อะไร โยโยวินนะครับโยโยวินโยโยวินของคุณพี่โยโยวินก็เดินทางแล้วนะครับไปเชียงรายไปเชียงรายนะครับก็ทยอยไปครับอ่าอันนี้ของบางเหตุนะครับบางเหตุนี่ก็ นี่ก็เป็นไม้เติมไปให้ด้วยเพราะว่ามันไม่ครบส่วนก็เอาไป นะครับอ้อ แล้วก็นี่ของคุณประจวบนะครับก็ถอนส่งนี่ก็เป็นตอลีลาของบางเหตุก็เป็นตอลีลาเนี่ยตอลีลาพอถอนส่งนี่ก็จะจะต้องแพ็คแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ให้รากมันเสียทรงนะครับก็จะไปแบบนี้แล้วก็วันนี้ก็ ขอบพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อวัดไตรมิตรนะครับวัดไตรมิตรก็ เอาน้ำมันพระครูพิบูลนะครับเอาน้ำมันเอาน้ำมันน้ำมันหม่องนะครับน้ำมันหม่องสมุนไพรนะครับเอาน้ำมันหม่องมา มาให้ใช้มาให้ใช้นะครับนี่น้ำมันของของหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อมาช่วยสนับสนุนซื้อต้นไม้ที่รถบริการของผมก็โอ้ซื้อไปสิบกว่าต้นก็ ขอบพระคุณมากๆครับหลวงพ่อก็ ก็ ก็ขอบพระคุณจริงๆก็อุตส่าห์มาจากวัดไตรมิตร <laughs> ก็แล้วก็เอาน้ำมันน้ำมันหอมนี่หอมมากเลยนี่นี่ใครใครจะใช้ของหลวงพ่อก็เนี่ยน้ำมันสมุนไพรหมอสมบูรณ์นะครับของหลวงพ่อเขาของเขาดี ผมผมลองแล้วหอมหอมหอม หอมหอมดีเลยใช้ได้เลยเนี่ย ก็หลวงพ่อเอามาให้ใช้นะครับก็ใครสั่งใครอะไรก็สั่งหลวงพ่อได้เลยนะครับนี่ นี่มีมีใบจดแจ้งอะไรเรียบร้อยนี่เบอร์โทรนี่ ใครจะสั่งน้ำมันหอมของหลวงพ่อเอากล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว แหมกล้องผมนี่พอจะให้ดูอะไรอ้อนี่ได้แล้วได้แล้วศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยนะครับนี่นี่ของเบอร์ของหลวงพ่อนะครับ ครับนี่นี่พระครู พระครูพิบูลวิริยกิจนะครับก็เอาน้ำมัน น้ำมันหอมมาให้ใช้หลวงพ่อก็ใจดีนะครับมาช่วยซื้อต้นไม้ช่วย ช่วยสั่งต้นไม้ก็ ก็หลวงพ่อช่วยช่วยสนับสนุนผมมาก็นานพอสมควรแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็เอาน้ำมันหม่องน้ำมันอะไรมาใช้มันก็ไม่ก็ออกไปซื้อหลวงพ่อก็ไปดูต้นไม้ที่รถแล้วก็รับไปนะครับอ้อแล้วก็มีต้นนี้ครับนี่ดูกระถางเต็มเลย ครับก็ถอนต้นไม้ก็ไซส์หกนิ้วเหลือฝั่งนู้นอีกนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยถอนอีกมีต้นนี้นะครับอยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับโขดอ้วนใหญ่ทรงสวยมากเลยนะครับ เป็นทรัพย์เศรษฐีนะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีกับนี่ แสงจันทร์แสงจันทร์ยังไม่บานเลยแล้วก็มีสีของตอนะครับถ้ากับต้นเนี้ยมีสามสีในต้นเดียวนะครับโขดใหญ่ๆนี่ โขดอ้วนใหญ่ล่ำสันเลยนี่นะครับโอ้ย โขดอ้วนใหญ่ล่ำสันเลยนะครับนี่นี่เป็นมีแสงจันทร์นะครับแสงจันทร์ยังไม่บานนะครับมี ทรัพย์เศรษฐีแสงจันทร์แล้วก็มีสีของตอนะครับนี่สามสีในต้นเดียว ใครชอบต้นนี้ก็ทักทายมาอยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับเสียบห้ามีสีของตอด้วยมีอะไรด้วยครบสมบูรณ์ครับสามสีในต้นเดียวต้นนี้ก็ขอ หนึ่งพัน บาท ขอค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสวยๆใหญ่ๆนี่ก็เป็นตอนี่ยักษ์ยักษ์ซาอุทั้งหลายนี่ที่ผมไปเอามานี่เห็นไหม ใครสนใจก็ทักทายมาโขดใหญ่ๆครับโขดใหญ่ๆ โขดใหญ่มากรอบนี้โขดโอ้โหหนาๆสวยๆเลย แล้วทรงดีมากนี่ก็มีโขดโขดไซส์พันหนึ่งนี่ผมขายแค่พันเดียวเนี่ยใครชอบนี่นี่พันเดียว เล็กก็มีเล็กกว่ากันหน่อยก็มีเดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะทยอยลงขายนะครับมีมีมีมาสิบ สิบกว่าต้นเนาะพรุ่งนี้ก็จะทยอยลงขายนะครับมียักษ์ญี่ปุ่นอ่ะมาเสนออันนี้ก่อนนี่ ก็ต้นละพันครับต้นละพัน ขอค่าส่งร้อยห้าสิบสามสีนะมีสีของตอชมพูนี้มีทรัพย์เศรษฐีแล้วก็มีเหลืองแสงจันทร์นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นชมพูแต่ยังไม่ติดดอกนี่ สวยเสียบสามเสียบสี่นี่ขอแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่งเก้าร้อยนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันสวยๆใหญ่ๆอันนี้เป็นอ่าชมพูทรัพย์เจริญนะครับนี่ ขอแปดร้อยขอค่าส่งร้อยหนึ่งเก้าร้อยครับสวยๆเลยทรงดีๆใหญ่ๆดอกกำลังมานะครับ ก็และอันนี้ก็เป็นทรัพย์เศรษฐีเหมือนกันครับเป็นเสียบมีตอใหญ่ตอใหญ่มากตอใหญ่มากครับอยู่ในกระถางสองปี๊บ นะครับก็เป็นตอใหญ่ๆแต่ว่าเพิ่งเสียบได้ไงก็รอหน่อย นะครับนูนก็เหมือนกันหนุนนุนทรัพย์เศรษฐีต้นนู้นเห็นปะเห็นตอใหญ่ๆไหมน่ะ ตอใหญ่มากครับตอใหญ่เต็มกระถางสองปี๊บเลยนะครับเพิ่งเสียบได้นะครับเดี๋ยวให้กิ่งก้านมันเดินดีๆทรงดีๆหรือว่าใครจะเอาอย่างนี้เลยผมก็ขอแค่ สองพัน นะครับ ก็คือเอาไปเลี้ยงต่อเนี่ยตอใหญ่ๆเลยถ้ามันใหญ่ผมก็จะขาย สี่ห้าพัน แล้วแหละนะครับก็ สี่พัน เพราะว่าทรงพุ่มได้เลยนะเพราะตอมันใหญ่นั่นนั่นคือนั่นคือเต็มกระถางนะครับเต็มกระถางที่ผมพอกไว้นี่คือพอกดินขึ้นไว้เพื่อให้เพื่อให้พอกเครื่องปลูกไว้เพื่อให้ เพื่อให้มันมันไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับอ่ะแล้วก็มีอ่ะผมเดินเลยต้นที่ผมจะขายนี่ต้นเหลืองนี้เหลืองกาญจนานะครับตัวนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดลดแสงยังไงทำการลดแสงยังไงอ่ะ นี่นี่ ผมจะลดแสงไม่ให้แบบ ไม่ได้นะนี่ เหลืองกาญจนาเห็นยัง แสงมันจ้ามากเลยผมจะทำไงให้กล้องมันกล้องจะกล้องจะเห็นเป็นสีเหลืองของเดี๋ยวผมดูแฟลชแป๊บนึงนะ แฟลชมันต้องปิดทางไหนอ่ะอ๋อปิดทางนี้ก็มองไม่เห็นอีก นี่ปะนี่ อ่ะช่างมันเถอะเป็นเหลืองกาญจนานะครับเสียบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหรือสิบเนี่ยแหละเก้านะครับก็เป็นทรงแบบแนวแนวที่ใครเขาชอบเล่นทรงบอนไซอะนะ คือไม้มีหน้าไม้อะไรเงี้ยเนี่ยอยู่ในกระถางปี๊บเหมือนกันนี่ แต่กิ่งก้านมันสั้นอยู่เพิ่งเสียบติดเพิ่งเสียบได้เป็นเหลืองกาญจนานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ เก้าเสียบอ่าเก้าเสียบอันนี้เป็นสีของตอสิบเสียบครับสิบเสียบนี่ โคตรใหญ่ แล้วก็ทรงเป็นแบบทรงแบบคล้ายๆทรง ทรงคล้ายๆเลียนแบบบอนไซอะครับนี่ นะครับทรงสวยมากทรงสวยมากนะครับหน้าไม้อยู่นี่นี่ ก็เพิ่งให้ดอกแรกนะเพิ่งเสียบติดเพิ่งให้ดอกแรกเป็นเหลืองกาญจนาตัวนี้ นะครับเป็นเหลืองกาญจนาตัวนี้ก็ในกล้องก็จะเห็นสีเหลืองนั่นแหละ ครับแต่แสงแฟลชมันแรงแสงแฟลชมันแรงไปหน่อยเพราะว่า ตอนกลางวันไม่มีเวลามาถ่ายเนี่ย ก็ต้นนี้ก็เหมือนกันครับต้นนี้ก็ขอพันหนึ่งขอค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวพาไปดูต้นนู้น ใหญ่จริง เนี่ยโคตรใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยเต็มกระถางเลยเห็นไหม เนี่ยดูดิ พอกดินขึ้นไว้ก่อนเนี่ยสุดกระถางเลยเนี่ย สุดกระถางเลยครับเนี่ยดูพอกดินขึ้นไว้ก่อนเพราะว่ากิ่งก้านมันเพิ่งได้เนี่ยมาดูดิดูจริงๆกิ่งก้านมันเพิ่งได้เห็นไหม เนี่ยครับทรัพย์เศรษฐี นะครับใครอยากมีทรัพย์เยอะๆใครอยากเป็นเศรษฐีก็เอาไปไว้หน้าบ้านเนี่ยดู เปิดเปิดให้เห็นนี่เนี่ยครับโขดเต็ม โขดใหญ่มากครับแต่ผมตัดเสียบไงตัดเสียบเพิ่งได้เนี่ย เพิ่งติดเพิ่งให้ดอกแรกนะครับเป็นทรัพย์เศรษฐีนี่ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเสียบไม้สีหมดเลยครับตออาราบิคัมอันนี้ก็เป็นอ่ายักษ์ซาอุนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเสียบไม้สีหมดเลยนะครับรอให้มันกิ่งก้านมันได้ให้ทรงมันได้ก่อนให้มันไม้มันเซ็ตตัวเรียบร้อยก่อนเนี่ยครับนี่นี่ก็เหมือนกันเสียบนี่แดงอุดมทรัพย์เนี่ย ใหญ่ๆนี่โขดนี่กระถางหกสิบเซนนะโขดเต็มกระถาง เนี่ยรอพุ่มรออะไรเนี่ยครับใครชอบใครสนใจก็ทักทายมานะครับเนี่ย มันสวยไหมอ่ะเนี่ยดูดิ ใหญ่ๆเห็นไหมสวยมากเนี่ย เนี่ยต้นนู้นก็ใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม สวยมากครับเนี่ยเห็นไหม มีแมลงบิน <laughs> ครับผมครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับนี่ไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วเดี๋ยวก็จะถอนส่งลูกค้าทยอยส่งแล้วนะครับ ก็พักนี้ก็ไม่ได้ลงเลยไม่มีเวลาเพราะมานั่งเนี่ยครับไล่เรียงกับต้นไม้ที่ยังค้างคาส่งอยู่เนี่ยครับไซส์สิบเอ็ดนิ้วอยู่เต็มเลยเนี่ย สุดตรงนู้นเลย นะครับไซส์สิบเอ็ดนิ้วเยอะมากเยอะมากครับเดี๋ยวก็ทยอยลงทยอยลงขายไปเรื่อยๆนะครับท่านใดชอบก็ทักทายมาตอลีลาก็ยังมีนะครับตอลีลาเดี๋ยวผมผมเอาไปเก็บไว้ตรงนี้ เพราะที่ไม่มีต้องย้ายนี่ตอลีลาต้นที่แปด ทรงสวยๆเลยเหลืองเหลืองเหมือนกันอันนี้เหลืองตัวใหม่ นะครับนี่ทรงเอียงๆนะครับก็ยังอยู่นี่ อันนี้ต้นที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยผมจำไม่ได้นี่นี่ก็ยังอยู่ต้นที่สามของวันนี้นะครับนี่ เอามาหลบหลบแดดหลบอะไรหน่อยเพราะตอลีลาโดนแดดจัดไม่ได้ครับนี่ ต้นที่สองต้นที่สาม นะครับต้นที่เจ็ดต้นที่แปดนะครับยังอยู่นะครับสองสามเจ็ดแปดแล้วก็อันนี้ก็เป็น อ่าอันนี้ของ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 หน้าของหลายวันแล้วนี่ ครับก็ยังอยู่นะครับนี่สวยๆเลยเพราะว่าเอามาออกแดดจัดไม่ได้ตอลีลาออกแดดจัดไม่ได้เพราะว่ามันมีพื้นที่ทำมาหากินน้อย แล้วก็ต้องรดน้ำเช้าเย็นเพราะว่ามันร้อนมากนะครับนี่ อ่ะยักษ์ซาอุอีกนี่ก็เยอะๆเลยครับนี่ก็เดี๋ยวจะเอามาลงขายครับนี่ขวดใหญ่ๆ นี่จะเอาขวดแป๊บทีนเทียบให้ดูนะ <laughs> เนี่ย ขวดแป๊บทีนนี้เท่ากับกิ่งมันเองอ่ะเนี่ยขวดแป๊บทีนเท่ากับกิ่งเนี่ยครับเนี่ยดูดิ ขวดแป๊บทีนเท่ากับกิ่งอ่ะ ขายไม่แพงครับนี่ขวดใหญ่ๆนี่โอ้โห ใส่กระถางปี๊บสองปี๊บสบายๆอ่ะเนี่ยครับใครจะชอบใครจะเอาก็รับไปเป็นตอญี่ปุ่นตอเอ้ยไม่ใช่ตอญี่ปุ่นตอยักษ์ซาอุนะครับก็สวยๆใหญ่ๆ นะครับก็ รอบนี้ก็น่าจะเป็น ว่าจะขายตอละพันขอค่าส่งสามร้อยนะค่าส่งอ่ะเกินแน่ค่าส่งอ่ะสี่ร้อย แน่ๆเลยนะครับว่าจะขายตอละพันเพราะว่าต้นทุนรอบนี้มาตอมันใหญ่ตอมันใหญ่หมดเลยมีตอเล็กมาสองตอเองครับ ก็มีแต่ตอใหญ่ตอใหญ่มากแบบกระถางสองปี๊บก็มีใหญ่กว่าสองปี๊บก็มีนะครับอยู่ตรงนู้นครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณท่านลูกค้ามากๆนะครับที่การสนับสนุนชวนชมบังโตนะครับครับก็ ชอบอะไรก็สั่งได้เลยครับดูคลิปเมื่อตอนกลางวันเลยครับตอลีลานะครับตอลีลาก็ ตอลีลาก็ยังอยู่ต้นที่เท่าไหร่สองสามแล้วก็เจ็ดแปดนะครับอ่าใช่ไหมอ่า นะครับก็ยังมีนะครับแล้วก็เนี่ยครับไม้ไซส์เนี่ยครับไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เล็กนะนี่นี่ไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนี่อืม ไม่ใช่เล็กนะครับก็จะมีมันมันมันก็มีเล็กมั่งเนี่ยเป็นเล็กมั่งปนไปชุดหนึ่งก็จะมีปนไปต้นสองต้นนี่ มีไซส์สิบสองต้นพันครับก็หมดหมด จะหมดยังเหลืออีกเหลืออีกสองสามชุดนะครับเหลือตรงนู้นนะครับก็จะผมคงจะพักก่อนนะครับเพราะว่าสิบสองต้นพันนี่ทำไม่ทันโตไม่ทัน ตอนนี้ก็จะมีน่าจะมีไซส์แปดนิ้วไซส์รองครับที่อยู่ฝั่งฝั่งข้างหลังตะกี้ก็เดินไปดูมันก็มันก็กิ่งมันยังสั้นอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ